สำหรับโชว์รูม อีซูซุนะครับของ พี เอฟ เนี่ยก็อยู่ที่ปากทางเข้าเมืองทองธานีนะครับใครที่จะมาชมรถนะครับแต่งหล่อๆสวยๆนะครับมีทุกแบบทุกสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันที่โชว์รูมเลยนะครับก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ พี เอฟ อีซูซุนะครับของ พี เอฟ เนี่ยก็อยู่ที่ปากทางเข้าเมืองทองธานีนะครับใครที่จะมาชมรถนะครับแต่งหล่อๆสวยๆนะครับมีทุกแบบทุกสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันที่โชว์รูมเลยนะครับก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ พี เอฟ ได้นะครับศูนย์แปดหกนะครับสามหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์แปดสามนะครับเบอร์โทรนะครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok ก็มีนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้คลิปแบบเป็นสาระสาระบ้างครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปมาให้ดูนะครับหรือใครอยากได้สาระแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนะ พี เอฟ มีแบบถูกใจหรือว่า พี เอฟ พอมีความรู้นะฮะเดี๋ยวพี เอฟ จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่ก็เตรียมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าลงรถหล่อๆไปแล้วลูกค้าไม่ค่อยกดไลค์กดติดตามกันเลย